อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้เราก็กลับมาแกะกล่องกันอีกแล้วนี่กับเกมนี้เกมอะไรวะ <laughs> Evolution New World เออ ต้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ Like Steak ที่ ให้ยืมเกมนี้มาแกะกล่องกันให้ดูว่าเกม Evolution เวอร์ชันใหม่อันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เออเกมนี้ชื่อว่า Evolution New World นะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนมันมันมีสองกล่องอันนี้มันเป็น Kickstarter Edition มันก็เลยมีกล่องเนี้ย ที่เป็นแบบธรรมดาแล้วก็เป็น Kickstarter Box เนาะ ข้างหลังก็ เขาเขากรีดมาแล้ว เออ นี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเรามาดูกล่องหลักกันก่อนว่าเอ้ยกล่องหลักเนี่ยมันมันเป็นยังไงกันบ้าง เอ่อ นี่ โอ้ก็ยังคงธีมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบ evolution อะวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตประมาณนั้น เออแต่คราวเนี้ยต้องบอกว่าตอนแรกเราก็เข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นภาคต่อของเกมที่ อะไรเป็น evolution ในก่อนหน้านี้ที่เป็นของ North Star แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นของอีกค่ายเนี่ยถ้าเรา หน้ากล่องมันไม่มีเขียนเนาะต้องดูจากตรงไหน ดูจากข้างกล่องอ่า มีไหม มันจะเป็นอีกค่ายหนึ่งเลยอ่านี่ไงเนี่ยเนี่ยถ้าดูจากตรงเนี้ยมันจะมีเนี่ยบอก Light Board Game เออ Light Game อาร์ บี จี อะไรเงี้ยมันเป็นอีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายเกมของของรัสเซียเลยประมาณนั้นคือเป็นแบบ ตีทีม อีกทีมหนึ่งไปเลยอ่ะแล้วก็ เป็น publisher คนละเจ้าเลยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันมีความแตกต่างกันแต่ว่าทั้งสองเกมเนี่ยคือเป็น Evolution ที่เป็นของ North Star กับกับ Evolution New World เนี่ยมันก็จะมาจากแบบ ต้นฉบับเดียวกันข้างบนเนี่ยอันนี้อันนี้จะเขียนไว้เลยเป็น The Original of Species Evolution เออ ก็คือเป็นดีไซเนอร์ที่ที่ออกแบบเกมนี้คนแรกคือชื่ออะไร Dimitri อะไร something ประมาณนั้น เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ยในนี้มีอะไรบ้าง Rulebook ก็ก็ยังคง ไอ้นี่เนาะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นการ์ดเกมก็ยังคงเป็นการ์ดเกมแล้วก็มี action มีโทเค็นมีอะไรประมาณหนึ่งอยู่แล้วก็ ธีมก็ยังแบบแนวก็คือแนวแนวเกมมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเป็น evolution ก็คือวิวัฒนาการของ เรียกว่าอะไรอ่ะ ของสิ่งมีชีวิตเนาะ เออ rulebook มีนี่กี่หน้าสิบแปดหน้าไม่ใช่สิบแปดหน้านี้มันเป็นของของค่ายแล้วสิบหกหน้า เออสิบหก สิบเจ็ดหน้า เนี่ย end game อยู่ที่หน้าสิบสาม อันนี้เป็น variant หน้าสิบสี่เป็น variant ก็ สิบสี่ สิบห้า เป็น variant เนาะแล้วก็ สิบหก ก็เป็น variant เหรออือฮึอาจจะโอเคอันน่าจะเป็นการอธิบายพวก trait พวกคุณสมบัติ เสร็จแล้วหน้า สิบแปด ก็เป็นเกมของค่ายที่ Publisher ที่มาจอยกัน Cloudy โอเค Reference Guide บอกอะไรเราก็น่าจะเป็นคำอธิบาย แต่ละ trait แต่ละการ์ดคือลงลึกมากขึ้นอ่ะ เพราะว่าเนื่องจากเกมมันก็เป็นแบบ action หรือเป็นเอฟเฟกที่เกิดจากการ์ดเนาะ โอเค New World นี่ไง Reference Sheet อืมนี่เป็น reference sheet มาให้อย่างนี้ นี่แล้วก็มีด้านหลัง โอเค หมดเลยในการ์ดคือในกล่องมีแค่นี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการ์ดเกมแบบเป็นการ์ดเกมอ่ะที่เรามาทำพวก hand management อ่ะเนาะก็หลักๆก็จะเป็นการ์ดอ๋อแต่การ์ดเขาจะมีก็จะไม่ เอ้ยมีไซส์เดียวเลยเหรอ การ์ดมีไซส์เดียวเลยเออ art สวยอ่ะ ก็ art งาน art หรืองานภาพเนี่ยก็คือคนละเรื่องกันเลยเนาะยกเว้นที่หน้ากล่องอ่ะที่แบบ evolution wording evolution อ่ะที่มันที่มันจะดูเหมือนของ North Star เพราะว่ามันก็จะมาจากแบบ ซีรีส์หรือต้นฉบับเดียวกันเนี่ยดูดิ สวยดีงาน art เห็นชัดๆเห็นไหม อ่า ก็จะเป็นการ์ด การ์ดใหญ่มาก มันอ่ามันไม่ใช่ standard size เนาะมันจะใหญ่กว่า standard size อยู่ดูดิ นี่คือมือเราอ้วนๆ ใหญ่ๆนะ การ์ดมันยังแบบ เต็มๆเลยอะ แล้วก็มี token token เป็นเบอร์รี่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์รี่เนาะ เออ แล้วก็มีเต่าเต่าตัวใหญ่บะเออเลย เออ มี คิ้วอ่ามีโทเค็นที่เป็นรูปหยดน้ำออกเป็น อะไร store fat อ่ะ เก็บไขมันเงี้ยเหรอ อ๋อ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือแบบเหมือนเป็นไขมันเอาไว้เก็บ ในช่วงที่เขาต้องแบบจำศีลหรือเปล่า ส่วนสีแดงเป็นอาหารทั่วๆไปก็เลยทำมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ สีฟ้าเป็นอะไร Special Food เป็นอาหารพิเศษเนาะเป็นอาหารพิเศษ อืมสีเขียวเป็นอะไร Shelter ที่พักพิง อ่าก็เลยทำมา หน้าตาคล้ายๆสาหร่ายอะไรอย่างนี้ ให้ปลานีโม่หลบ หมดแล้วในกล่องเกมหลักมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจกล่องเกมหลักที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Kickstarter หรือเป็น retail ก็มีประมาณนี้นะ กล่องเล็กๆ น่ารัก ส่วนในนี้ที่เป็นเวอร์ชัน Kickstarter เขาให้อะไรมาเพิ่มบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาไม่มี punch board ให้แกะ เออ การ์ดเกม เอออันเนี้ย คือฝรั่งชอบมากเลยอะที่มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรติดเสื้อติดเนคไทอะไรประมาณเนี้ย เออเนี่ย มีใคร เก็บไหมหรือเอาไปใช้ทำอะไรอ่ะแนะนำหน่อยดิเราเราก็ได้มาจากหลายเกมหรือหลายอย่างเหมือนกันแต่แบบเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน แล้วปกติเขาไปทำอะไรติดเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ โอเค อ่าก็มี Butterfly Effect เป็น expansion เนาะก็เป็น ผีเสื้อ โอเค ก็เพิ่มการ์ดมา น่าจะประมาณหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าเพิ่มอะไรมาบ้างเนาะในในนี้ใน ในคู่มือ อันนี้ก็มี promo อ๋อนี่ promo card แล้วแต่ยังไงก็คืออาจจะ เป็นแค่ promo เนี่ยเหรอ แล้วก็เอามาไว้โอเค อ่าก็คืออาจจะเป็น promo ที่แบบการ์ดโคละประเภทกัน เนาะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้อาจจะเป็นน่าจะเป็น Player Aid หรือเปล่า มีสติกเกอร์มาให้ด้วย อ่ะไว้ทำอะไรวะ โอ้โห คือเตรียมไว้แล้วว่าจะมี expansion เนาะถ้าใครเล่นแล้วติดใจก็เตรียมตัวเก็บตังค์ได้เลย กับ Evolution Another World เออมีมีแบบการ์ด Player Aid มาให้เยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็มีโทเค็นมาเพิ่มเป็นเป็นรูปกระดูกกระดูกหมาแล้วก็มีตัว butterfly ตัวหนึ่งเนาะตรงกลางเห็นไหม นอกนั้นก็ น่าจะ หมดแล้วอ่ะในกล่องก็หมดแล้วเฮ้ย แต่การ์ดมีความ ฟอยล์ด้า นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาออกจากซองก่อนนะ ให้เห็นชัดๆก็แบบเฮ้ยแม่ง เจ๋งอ่ะ เอออารมณ์เหมือนโอเชียนอ่ะ เออที่เป็น อีกเกมหนึ่งเนี่ยดูดิ มันเป็นฟอยล์อ่ะนะ ว้าว โดนแสงสะท้อนยิ่งอ่านยาก <laughs> ไม่เล่นตอนมืดๆเหรอ ไม่เอาไว้สวยงามคือมาทั้งแพ็คเลยอ่ะเนี่ยดูดิ เออเออดีตรงนี้ดีตรงนี้ น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ส่วนนี้ก็เป็นการ์ดที่เพิ่มเข้ามาใน expansion เนาะมีอีก สองเซต อันนี้น่าจะเป็น การ์ดสิ่งมีชีวิตเนาะเพราะว่าข้างหลังมันเป็นแบบนี้ ส่วนนี้น่าจะเป็นอะไร shelter อย่างเงี้ยเหรอข้างหลังมันอีกแบบหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะก็เป็น player board เหรอไม่ไม่น่าจะเป็น player board หรอก เนี่ย เนี่ย มีห้าอัน หมดแล้ว กล่องเสริมก็ มีเล็กน้อย เออ ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆสามารถยัดรวมลงกล่องเดียวกันได้แน่นอน จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บ <laughs> ยังงงอยู่ว่าสติกเกอร์ไว้ทำอะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อย ไปลากันไปก่อน แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเกมถัดไป